การประมูลเป็นกระบวนการขายทรัพย์สินหรือสินค้าให้แก่ผู้ซื้อที่เสนอราคาสูงสุด สำหรับรูปแบบของสินค้าที่เหมาะกับการประมูลก็คือสินค้าที่มีลักษณะหายากหรือเป็นสินค้าที่เป็น Limited Edition สัตว์เลี้ยงหรือจะเป็นสินค้ายอดนิยมเองก็นับว่าเหมาะสำหรับการขายแบบประมูลราคาด้วยเช่นกัน การให้ได้มาซึ่งสินค้าที่เราต้องการโดยการประมูลที่หลายๆคนผ่านตาจาก New Kim ในเรื่องนกพิราบธรรมดาที่ไม่ธรรมดาซึ่งได้รับการประมูลทุบสถิติโลกของนกพิราบที่สูงสุดถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทที่เราเคยนำเสนอไปใน อี พี ก่อนๆ วันนี้ Abdulthaitube เลยจะขอพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับสินค้าหลากหลายที่ทุบสถิติโลกแห่งการประมูลกันครับ หนึ่ง หนังสือที่แพงที่สุดในโลก งานนี้ต้องยกให้กับ Codex Leicester ซึ่งเป็นสมบัติของอัจฉริยะบุคคล ลีโอนาร์โด ดาวินชีเล่มนี้เลยครับ Codex Leicester เป็นสมุดจดบันทึกด้วยลายมือที่ร่างภาพสเก็ตพร้อมด้วยวิธีการคำนวณความเป็นไปได้ของไอเดียที่ดาวินชีคิดและตั้งคำถามขึ้นมาพร้อมทั้งมีวิธีการแก้โจทย์เขียนไว้อย่างเสร็จสรรพ ใน เจ็ดสิบสอง หน้าของหนังสือเล่มนี้จะเต็มไปด้วยหลากหลายหัวข้อซึ่งไม่มีการจัดเรียงลำดับใดๆทั้งสิ้นซึ่งแม้แต่ในหน้ากระดาษเดียวกันก็จะเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นจินตนาการของเขาต่อสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟอสซิลหลักการหักเหของแสงในวัตถุต่างๆดาราศาสตร์กายวิภาคและอีกมากมาย ตัวอักษรซึ่งนับว่ามีมูลค่าในหนังสือ Codex Leicester เล่มนี้ทำให้บิล เกตส์เจ้าพ่อ ไมโครซอฟท์ ทำการประมูลไปในราคาที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ด้วยราคาถึง เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว สอง การ์ดโปเกมอนที่แพงที่สุดในโลก เมื่อเร็วๆนี้หลายคนคงได้ยินข่าวการ์ดโปเกมอน Japanese Topsun Charizard ซึ่งเป็นของคนไทยใบนี้ซึ่งได้รับการประมูลไปในราคาที่สูงลิ่วถึง สิบสี่ ล้านบาท หลายคนอาจจะสงสัยว่าเพราะเหตุใดการ์ดเล็กๆใบนี้จึงทำเงินให้เจ้าของนักสะสมได้มากมายขนาดนี้ การ์ดใบนี้ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่แฟรนไชส์แรกของโปเกมอนนั้นได้ถูกเผยแพร่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งนั่นหมายความว่าการ์ดใบนี้ได้ถูกผลิตขึ้นมาเป็นใบแรกๆก่อนที่โปเกมอนจะถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการซะอีก และแถมการ์ดใบนี้ยังเป็นใบเดียวของโลกที่ได้ถูกจัดเกรดของการ์ดอยู่ในระดับ สิบ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุด ทั้งหมดจึงทำให้การ์ดโปเกมอนใบนี้กลายเป็นการ์ดที่มีระดับความหายากสูงสุดจนส่งผลให้ราคาประมูลกลายเป็น world record ในวงการ sport card ไปเป็นที่เรียบร้อย สาม เพชรสีชมพูที่แพงที่สุดในโลก เพชรสีชมพูนั้นได้ชื่อว่าเป็นเพชรที่หายากที่สุดสีหนึ่งของโลกที่ได้รับการขนานนามว่า Pink Legacy แถมความพิเศษของเพชรเม็ดนี้ยังเป็นสถิติเป็นเพชรสีชมพูเม็ดใหญ่ที่สุดถึง สิบเก้า กะรัต เป็นเพชรหนึ่งในสี่เม็ดเท่านั้นที่มีน้ำหนักเกิน สิบ กะรัตที่เคยมีการจัดประมูลขึ้นในโลก ส่งผลให้เพชรสีชมพูเม็ดนี้ปิดประมูลไปโดยบริษัทแฮร์รี่วินสตันผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนาฬิกาและเครื่องประดับชื่อดังของสหรัฐอเมริกาโดยราคาที่สูงที่สุดในโลกราว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านบาท สนนราคากะรัตละ แปดสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว สี่ ภาพวาดสีน้ำมันที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ Salvator Mundi เป็นภาพวาดสีน้ำมันบนแผ่นไม้วอลนัทรูปพระเยซูคริสต์ในมือถือลูกแก้วที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปีภาพนี้นับว่าเป็นผลงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของศิลปินเอกแห่งยุคเรเนซองส์ เลโอนาร์โด ดาวินชี ที่ถูกคาดการณ์ว่าได้วาดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีมานาน จนกระทั่งบริษัทประมูลชื่อดังอย่างคริสตี้ได้นำออกมาประมูลในปี สองพันสิบเจ็ด และผู้ชนะการประมูลในครั้งนั้นคือมูฮัมหมัดบินซัลมาน มกุฎราชกุมารแห่งประเทศซาอุดิอาระเบียโดยที่เขาชนะประมูลไปในราคาสูงเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นภาพวาดสีน้ำมันที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ห้า ภาพวาดของศิลปินที่ยังมีชีวิตอยู่ที่แพงที่สุด ปกติแล้วภาพวาดจากศิลปินที่เสียชีวิตไปแล้ว มักจะมีมูลค่ามากกว่าศิลปินที่มีชีวิตอยู่ แต่สำหรับภาพเขียนสีน้ำมัน Portrait of an Artist Pool with Two Figures ผลงานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ของเดวิด ฮอกนีย์ ศิลปินชาวอังกฤษวัย แปดสิบเอ็ด ปีผู้นี้ ได้สร้างสถิติเป็นผลงานศิลปะ โดยศิลปินซึ่งยังมีชีวิตอยู่ที่มีราคาแพงที่สุด โดยการแข่งขันเสนอราคาใช้เวลานานประมาณเพียง เก้า นาทีเท่านั้น และเป็นการแข่งขันของบุคคลนิรนามผู้เสนอราคาเพียงสองคน ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะเป็นฝ่ายชนะด้วยการเสนอราคาเคาะสุดท้ายที่สูงถึงราว สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท หก นาฬิกาแพงที่สุดในโลก นาฬิกาที่แพงที่สุดในโลกตกเป็นของ Patek Philippe Grandmaster Chime ที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปี ความพิเศษของนาฬิการุ่นนี้คือผลิตออกมาแค่เรือนเดียวในโลก ตัวเรือนทำจากสเตนเลสสตีล หน้าปัดมีสองด้าน ผลิตจากทองคำ สิบแปด เค หน้าปัดด้านหน้าสีส้มใช้สำหรับดูเวลา ส่วนอีกด้านสีดำใช้สำหรับดูปฏิทิน นาฬิกาเรือนนี้ได้รับการถูกยกย่องให้เป็นนาฬิกาที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลกเรือนหนึ่ง ตอกย้ำความเป็นหนึ่งเดียวในโลก ด้วยอักษรที่ปรากฏบนหน้าปัดย่อยว่า The Only One ปาเต็กฟิลิป Grandmaster Chime ได้ถูกนำมาประมูลเพื่อการกุศลในรายการ Only Watch Charity Auction ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งจบการประมูลไปที่ราคานาฬิกาที่แพงที่สุดในโลก เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เจ็ด ปลาทูน่ามากุโร่แพงที่สุดในโลก เชื่อหรือไม่ว่าปลาทูน่าครีบน้ำเงินน้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัมตัวนี้นั้นได้สร้างประวัติศาสตร์ของการประมูลในตลาดปลากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์ถึงตัวละราว หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยราชาแห่งทูน่านายคิโยชิคิมุระเจ้าของร้านซูชิและร้านขายส่งผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารชื่อดังผู้ที่มักจะเป็นผู้ชนะการประมูลหลักของการประมูลปลาทูน่าที่ดีที่สุดไปเสมอตลอดระยะเวลา แปด ปี แต่ราคาที่เขาจ่ายในครั้งนี้มันกลับไม่ธรรมดา เพราะมันมากกว่าราคาที่เขาเคยจ่ายเมื่อปีก่อนๆถึงสองเท่า โดยที่ตัวเขาเองก็ไม่คาดคิด ถึงขนาดออกปากว่าผมคิดว่าผมเองก็ประมูลสูงไปหน่อยกันเลยทีเดียว แปด กล้องฟิล์มที่แพงที่สุดในโลก กล้องไลกาได้รับการยอมรับจากนักถ่ายภาพทั่วโลกในเรื่องของคุณภาพและการผลิตมาตรฐานเยอรมันและคุณภาพของรูปถ่ายที่สวยงามคลาสสิก ชนิดที่กล้องแบรนด์ไหนก็ทำเลียนแบบไม่ได้ ทำให้กล้องไลกายังมีคุณค่าเป็นของสะสมราคาแพงที่ราคาไม่ตกตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป กล้องไลกาซีรีส์หมายเลขศูนย์เป็นกล้องต้นแบบรุ่นแรกของไลกาซึ่งผลิตออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เพียงแค่ ยี่สิบห้า ตัว กล้องไลกาซีรีส์หมายเลขศูนย์หมายเลขเครื่อง หนึ่งสองสอง ที่ยังคงสภาพดี ถูกประมูลไปภายในงานประมูลกล้องถ่ายภาพเวสลินที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ด้วยราคาประมาณ เก้าสิบสี่ ล้านบาท นับว่าเป็นการประมูลกล้องด้วยราคาที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งผู้ที่ชนะการประมูลเป็นเศรษฐีนักสะสมกล้องจากเอเชียที่ไม่ประสงค์จะเปิดเผยชื่อ เก้า เสื้อสเวตเตอร์ที่แพงที่สุด เสื้อคาร์ดิแกนธรรมดาธรรมดาที่เคิร์ตโคเบน นักร้องนำวง Alternative Rock Nirvana ซึ่งได้ล่วงลับไปแล้วเคยสวมเล่นในงาน เอ็ม ที วี Unplugged ได้ถูกนำมาประมูลอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ถูกประมูลไปในราคาที่สูงถึงประมาณ สิบ ล้านบาท ทุบสถิติเสื้อสเวตเตอร์ที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์งานประมูลไปเป็นที่เรียบร้อย สิบ ปลากัดแพงที่สุดในโลก เจ้าไตรรงค์ปลากัดลายธงชาติไทย เป็นปลากัดสายพันธุ์ฮาล์ฟมูนหรือปลากัดครีบสั้นหางพระจันทร์ครึ่งดวง อายุ สาม เดือนครึ่ง ที่เจ้าของได้มีการเปิดประมูลผ่าน Facebook ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท แต่เชื่อหรือไม่ว่าสุดท้ายกลับถูกประมูลไปในราคาที่สูงถึง ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานนี้เรียกได้ว่าเจ้าไตรรงค์ได้สร้างสถิติปลากัดที่แพงที่สุดในโลกเลยทีเดียว คงจะเห็นแล้วนะครับว่าการประมูลบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของ passion investment การลงทุนในความหลงไหลที่สามารถสร้างมูลค่าไปไกลได้จนน่าตกใจ